เท
นี่ไง
เธอจามเทวีหรือเปล่าเนี่ย
ใช่สิ
เธอคือจามเทวอนป้ามเทวีหรือเปล่าเนี่ย
บ้าจริงๆแต่เพวันปักสุงมีต่างหากน่ะ
เธอชื่ออะไรนะ
เธอชื่ออะไรนะ
จำเทวันปักสุงมีไง
เธอสนใจจะไปอัมพวามา
เพราะอะไรเหรอ มีไหมเหรอ
ฉันหนาวอ่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้อนรับนะฮะน้องเบบี้มาย
สวัสดีค่ะพี่นุ้ยพี่แตงโม
ครับสวัสดีครับ
ประธานเชียร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยพร้อม รัว ฮะ
เขาไม่มาว่ะฉันอยู่นี่ไง
ไหนล่ะ
อยู่ไหนล่ะ
เธอหายไปไหนล่ะ ป้าสุมี เธอหายไปไหนล่ะ
อยู่นี่ค่ะอยู่นี่ค่ะ
เอาเสียงนี้ตลอดเวลาได้ไหม
เออ
ได้
เสียงเสียงแท้มาว่ะเสียงแท้มาว่ะ
แต่เช้าเลยอ่ะ
เบบี้มาย
เฮ้ยทำไมคุณเป็น
ค่ะ
คุณแม่ตั้งให้หรือตั้งเอง
คนพากย์
เบบี้ไมค์จริงๆนะตั้งให้ชื่อไมค์ค่ะแต่ว่าคุณครูตั้งให้ตอนอนุบาลว่าเบบี้ไม
อ๋
ค์
อ๋อเมื่อ
องั้นพี่ขอเก็บค่าโฆษณาด้วย
เอาก็เลยเรียกกันมา
ไม่
มันเป็นชื่อแฝงผลิตภัณฑ์ของน้องอ่ะ
อ๋อใช่เพราะว่าตอนนั้นตอนอนุบาลที่ห้องใช้แป้งเบบี้ไมค์ก็เลยแบบ tie-in ตั้งแต่เด็กเลย
อ๋อ
พูดขนาดนี้
อะไรอย่างนี้
แสดงว่า
พี่เก็บเพิ่มอีกแล้วนะ
ไม่แสดงว่าทุกวันเนี้ยใช้ทุกวันเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เล่าสีอะไรยังไงเล่าสี
ว่ายังไงนะคะ
เล่าสิเล่าที่มาที่ไปของคลิปให้พี่ฟังก่อนที่จะไปพูดกันถึงเรื่องของฟุตบอลประเพณี
เออใช่ใช่
อ๋อเรื่องคลิปหรอ
อืม
จริงๆคลิปนั้นนะเบบก็ทำแบบว่าทำใช้ในงานเปิดเทศกาลงานบอลค่ะเป็นแบบว่า first impression แรก
มีอีกชื่อหนึ่ง เรียกว่าอะไรเบบ
แบบ
เบบสั้นๆเบบี้ไมค์สั้นๆว่าเบบ
อ่า เซ็กซี่มากอ่ะ เซ็กซี่มากอ่ะ
หนูขา เดี๋ยวพี่ตายเลยค่ะ
ก็เป็นแบบว่า
<laughs>
เป็นคลิปที่ใช้แบบว่าเปิดคือแบบ intro เข้าสู่โชว์อะไรอย่างงี้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ก็หลังจากคลิปนี้ก็จะเป็นแบบว่าคิวบอย20กว่าคนออกมาเต้น
ถามจริง
อ๋อน่ารักน่ารักใช
แล้วไม่เห็นคิวบอยเลยอ่ะ
่ คิวบอยอยู่ในคลิปอีกคลิปหนึ่ง
เอาเหรอ
อ๋อเหรอมีด้วยใช่ไหม
แต่คลิปหนูล้านกว่าวิวแล้วอะค่ะ
1.4 ล้านนะคุณนะ
โอ้ยดีใจมากใช่
จริงๆแล้วคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับอะไรไอการพากย์หนังเกาหลีอะไรอย่างงี้ป่ะคุณ
มีไหมฮะ
ไม่มีค่ะไม่มี
คุณไม่ได้มีส่วน
เฮ้ย
เลย
ร่วมอะไรกับพันธมิตรใช่ไหมฮะ
หน้าเกาหลีอย่างเดียวจังหวะนี้
ตายละ อยู่เมืองไหนอ่ะ
หนูถ้าหนูไม่พูดพี่นึกว่าคนใต้อะค่ะ
หนูคนใต้จริงๆ
อ้าวเหรอ
คนใต้เหรอ
จริงว่าเออเหรอ
หนูเป็นคนสงขลา
อ๋อเหรอเหรอเหรอเออได้ถือว่าหน้าตรงกับจังหวัด
อ๋อ อ๋อ
เออ
แล้วคุณไปค้นพ
<laughs> หน้าตรงกับภูมิภาค
บได้ยังไงว่าคุณมีเสียงอย่างนี้หรือว่าคุณเล่นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กแล้ว
เออ พูดเสียงนั้นพูดเสียงนั้น
อ๋อก็คือ ฉันน่ะเหรอคือจริงๆแล้วตอนนั้นฉันเรียนละครน่ะแล้วก็มี พี่คนนึงเขาเรียนป.โทชื่อพี่หนึ่งนะแล้วเขาก็ทำให้ดูเพราะว่าเขาเป็นนักพากย์แล้วฉันก็รู้สึกว่าบ้าจริงที่เท่จังเลยน่ะ ฉันก็เลยเอามาเล่นกับเพื่อนๆเล่นกับน้องบอสกูโนกับเฟิร์ส
โอ้
แล้วพวกเราก็หลงไหลมันน่ะ
โอ้โห พระประทาวรถ้าเป็นได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ก็เล่นกันแบบเล่นกันในห้องเรียนแล้วก็แบบเหมือน improvise เล่นกันตลอดเวลาก็ตลกปาหี่กัน
อืม อ๋อเพราะว่ามีคนที่ติดใจเสียงของคุณมาก
อืม อืม
นะฮะเพราะว่าเขาไม่คิดเลยว่าแบบเฮ้ยโอ้มันเป็นความสามารถที่แบบ ขนาดนี้เลยเหรอ
แล้วทำไมถึงมาเป็นประธานเชียร์ได้ฮะ
อืม
โอ้ตอนนั้นก็คือ เบบ อยู่ปี 4ใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนกับว่า
อืม
มันเหมือนกับว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วอะที่แบบว่าอยากทำอะไรให้มหาลัยบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ใช่แล้วก็เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยแบบเพื่อนก็ชวนให้ไปสมัครเพราะว่าแบบเพื่อนก็มีแบบว่าอยู่วงในบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าเฮ้ยแบบน่าลองน่าลองแล้วก็เลยแบบลองดูละกันใช่
อืม อ๋อ
แล้วประธานเชียร์ต้องทำอะไรบ้าง
เออใช่ไม่รู้เลย
ประธานเชียร์ถ้าเกิดในวันจริงเนี่ยก็คือว่าจะเป็นคนที่อยู่หน้า stand ค่ะแล้วก็คอยแบบว่าคอย entertain คอยแบบคอยพูดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เช่นยังไงอ่ะพูดไป
อืม
ก็แบบว่า
เรื่อย
ก็จะแบบว่าคอยแซวคนนู้นคนนี้พอแบบพอ lead มาก็จะแบบคุยกับ lead สัมภาษณ์ lead อะไรอย่างนี้แล้วก็แบบตอนแปลเพจก็จะแบบ
อืม
แซวฝั่งธรรมศาสตร์แซวฝั่งจุฬาแล้วก็จะที่พิเศษมากคือจะมีโชว์ด้วย
ๆอ๋อ
ครับครับ
ซึ่งปีนี้เราได้ตั้งฮอไว้แล้ว
อ่
อืม
แต่เขาไม่มา
า อืม
แล้วถ้าเกิดว่าถ้าเป็นช่วงก่อนงานบอลก็คือจะคอยแบบว่าต้องสร้างกระแสคนไปขึ้นสแตนให้เยอะที่สุดอะไรอย่างนี
อืม
อ๋อ
้
อืม
อ๋ออ๋อ
ก่อนที่มัน ก่อนที่เขาเรียกว่าอะไรนะเราคาดคิดไหมว่าเราจะโด่งดังขนาดนี้ในขณะนี้ในตอนเนี้ยอืม
เออไม่ ตอนนี้คุณดังนะคุณรู้ตัวหรือเปล่า
โอ้ยขอบคุณค่ะก็คือไม่เพราะว่าก็จริงๆแล้วคลิปนั้นก็คือเป็นคลิปที่แบบว่าก็ทำออกมาเพื่อแค่โปรโมทงานบอลก็คิดว่าก็ดูกันในจุฬาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็เหมือนคลิปที่แบบปล่อยมาก่อนๆแต่แบบโอ้พอกระแสดีก็แบบ ตอนแรกก็ตลกแบบว่าอะไรกันอะทุกคนอุปทานทุกคนดูแบบ
อืม
แต่ว่าพอแบบพอดูก็แบบก็ดีใจมันมีแบบว่ามันมีคอมเมนต์ที่แบบว่าเฮ้ยผมเป็นลูคีเมียจริงๆแล้วแบบคลิปนี้ฮามากอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเราก็แบบเหมือนให้กำลังใจเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า อ่า
อืมซึ่งเขาบอกปกติเนี่ยงานบอลประเพณีเนี่ยคนจะให้ความสนใจลีดนะฮะแต่งานบอลประเพณีครั้งนี้คนให้ความสนใจคุณฮะคุณเบบี้มาย
เออใช่ เออ
โห
คุณรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ช่วยกันแหละกับน้องหลีดก็ ไม่นะคนก็สนใจลีดนั่นแหละ ก็พอๆกันแหละ
คุณลองทำเสียงนั้นแล้วเขินได้ไหม
บ้าจริงใครจะสนใจฉันล่ะหน้าฉันกับหน้าลีดห่างกันขนาดนั้น
นี่แล้วถึงตอนที่โพสต์ไอเอาคลิปเนี่ยลงไปใน YouTube นะฮะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณมีคนติดต่อเข้ามาหรือยังจะชักชวน
คนต้องเห็นความสามารถแล้วนะใน
อ๋
คนต้องเห็นความสามารถ
จุดเนี้ย
อ
คุณ
มีบ้างค่ะมีบ้างก็แบบมีให้ไป cast งานบ้างอะไรอย่างนี
ทำอะไรบ้างเขาให้คุณ
้
แคสงานอะไรล่ะสิ
ทำอะไรบ้าง อยากรู้อ่ะ
ก็มีไป cast ละครบ้างแล้วก็ส่วนใหญ
โอ้ยตายตายตาย่
ติดต่อเข้ามาให้ทำคลิป tie-in สินค้า
เออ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 นะ
น่าสนใจรับมารับมา
เออ
ก็บอกว่าเอาไว้คุยหลังงานบอลแล้วกันตอนนี้แบบอยากทุ่มให้งานบอลก่อน
โอ้
อ้า
ย
วสวยมา
สวยเนาะ
ก สวยและรวยมาก ยังไม่รับจ้ะ
แต่ในใจคิดงานบอลเลื่อนกันได้ไหม
ซึ่งถ้าเบบี้ใหม่ไม่พร้อมหนุ่ยพร้อมนะฮะ
อืม เออนะฮะ
บ้าจริง
เออนะ อ่ะแต่ว่างานนี้เนี่ยมันมีอะไรเมื่อไหร่ยังไงบ้างให้คุณลองพูดหน่อยสิ
อืม
ก็วันที่2 กุมภาค่ะวันเสาร์นี้เร็วมากเนี่ยเสาร์นี้แล้วก็ที่สนามสุพัชลาไสยสำหรับชาวจุฬาก็ประตู18ค่ะ
อืม
ฮะ
11:30 ไปขึ้นสแตนกัน
อืม
อืม
เมื่อศุกร์ที่แล้วลีดธรรมศาสตร์มาจ้ะ
เออใช่
อ่าฮะ
โอ้ตายไม่ธรรมดาเขาเป็นนักลักเบิงลักบี้เลยนะ
เขาจัดเต็ม ไฮโซโบแดงเลยนะ
ตัวใหญ่ๆเลยนะ
เออคุณมีอะไรไปสู้กับเขาบ้างเนี่ย
เออ เขาบอกว่าลีดธรรมศาสตร์เน้นความแข็งแรงใช่ไหมลีดจุฬามีอะไรฮะ
อืมอืม
ลีดจุฬาปีนี้เขาบอกว่าจักแร้ขาวมาก
เออ แสดงว่าคุณไม่ได้อยู่จุฬาหรือว่าไงฮะคุณอยู่ด้วยไหมฮะ
ไม่หนูไม่ได้อยู่ลีดไงแต่ลีดปีนี้จักแร้ขาวมาก
อ๋อคุณไม่ได้อยู่ลีด
ใช่แล้วของคุณเป็น
จริงๆ
อ๋อ
ไงฮะ
อย่าพูดถึงเลยค่ะ
ของหนูดำมากค่ะ
ไม่แต่อันนี้ถามนะไม่รู้ว่าแบบเออจริงๆแล้วคุณเป็นญาติกับ
ตอนนี้เกลี้ยมาก
ดีเจบางท่านหรือเปล่าใช่ไหมไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่
ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหมเพราะว่าหน้าคุณละไม้คล้ายคลึงกับพี่โอปอของเรามากผมไม่รู้ว่าคุณเป็นญาติกันหรือเป้ล่า
ไม่มีค่ะ โอ พี่โอปอเป็นพี่คณะนิเทศด้วย
อ๋อเหรอรู้จักกันไหม
ก็คือว่าเป็นแบบพี่โอก็เป็นแบบว่าที่ภูมิใจของคณะก็ทุกคนก็รู้จักพี่โอปอ
อ๋อ
อื ม
โอเคโอเค
เขาบอกในงานไม่ได้มีแค่เตะฟุตบอลกระชับมิตรนะฮะมีอย่างอื่นด้วยใช่ไหมฮะ
อ่า
ใช่ค่ะก็จะมีแบบว่ามีขบวนพาเหรดที่มีแบบมีคทากรเดินขบวนคทากรปีนี้แซ่บมาก
อืม อืม
รอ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 
อืม
น้องเหน่งเป็นไม้หนึ่งโอ้โหเป็นสัตวแพทย์อยากโดนฉีดยาทุกวันเนี่ยตอนนี้
อืมอืม
บู
อยากจะเป็นวัว
บูบูบู
อยากจะเป็นวัว
บู นี่และน้องชายบอยปกรณ์เขายังเป็นจุฬาคทากรปีไหนเนาะ
อ๋อเขาเป็นของปีที่แล้วจะมาเดินนำขบวนในถนนนี้สีชมพูตอนเช้าด้วย
อ่า
อ๋อเหรอ
น้องพัดใช
ซึ่งปีนี้ก็แซ่บไม่แพ้กันอย่างเงี้ยเหรอ
่
อ่า
มากใช่ปีที่แล้วคือมีผู้ชาย5 คนปีนี้เหลืออยู่2
เหรอแล้วที่เหลือ
ที่เหลือเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงไม่ได้เป็นตุ๊ด
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
<laughs> นี่
แต่เขาบอกคนทั่วไปที่ไม่ใช่นักศึกษาก็สามารถเข้าได้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะก็จะมีแบบว่ามีสแตนคนดูให้แบบว่าไปดูความแบบสนุกสนานของงานบอลกัน
อ่า อืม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 
อืม นี่เขาไม่ได้แค่นี้นะ
อะไรอะไรมีอะไรอีก
ก็คือเดี๋ยวเขาจะมีไอ้ขบวน อะไรนะฮะ
ล้อการเมืองอะคะ
เออล้อการเมืองด้วย
อ๋อรอการเมือง
ใช่มีขบวนล้อสังคมอะไรอย่างนี้
เออยิ่งกว่านั้นปุ๊บก็จะมีอะไรฮะคอนเสิร์ต
โอ้ใช่ค่ะมีคอนเสิร์ต
โอ้ใช
แม้กระทั่
่
งคอนเสิร์ตเขาก็แบบว่าเอาสองวงมาสู้กันนะเธอของจุฬาเป็นใครนะฮะ
เออของจุฬาใครครับ
Tattoo Colour ป่ะคะเหมือนจะ Tattoo Colour
น่าจะธรรมศาสตร์เป็นใครนะวันนั้นน่ะ
อ่า
ธรรมศาสตร์
Slot Machine
Slot Machine อ๋อ
แน่นอนไหมล่ะ
มาปะกันเลยนะ
แน่นอนอ่ะ
อืม
คือมันเป็นแบบงานใหญ่เหมือนกันเนาะสำหรับสองสถาบันนี้เนาะ
เออ
ใช
อืม่
ค่ะ
เรากำลังโหลดรูปน้องเหน่งใช่ไหมจุฬาคทากรอ่ะ
น้องเหน่งใช่น้องเหน่ง
น้องเหน่งอุ้ยตายแล้วแซ่บจริงอะไรจริง
อืม
น่ารักมากน้องหน้าเกาหลีมาก
อ๋อ มีอยู่สองคนแล้วจะมีดีๆคนหนึ่งถูกต้องไหม
อ่ะ
อีกคนนึงจะเป็นหน้าแบบไทยๆหล่อๆเข้มๆชื่อบุ๊กใช
อ้าว่ อ๋อเหรอแสดงว่าฉันที่คนที่ฉันกรี๊ดชื่อบุ๊กแล้วล่ะ
อืม
ใช่ถ้าเป็นชื่อผู้ชายที่ขอให้บอกจำได้หมด
อ๋อคน แต่บุ๊กเนี่ยลักษณะจะไขว่ห้างนะแบบ นะบุ๊กเนี่ยใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่เหน่งเหน่งเหน่งไขว่ข้าง
อ่า อ๋อเหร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 อ
อืมเอาล่ะเดี๋ยวจะให้
อ๋อ
เบบี้มายเชิญชวนแฟนๆด้วยเสียงที่อยู่ในคลิป
ให้เชิญชวนนิดนึงครับ
ได้เลยก็ วันที่2 กุมภานะฉันอยากจะเห็นทุกคนบนสแตนรับรองว่าสแตนไม่หนาวนะ สแตนปีนี้น่ะไม่หนาวแน่แต่ถ้าทุกคนไปก็จะได้เจออะไรหนาวหนาว
อืม
ฉันจะรอพี่นะพี่ชาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณเบบี้คุณเบฟ
ขอบคุณอยากเจอตัวจังเลยอ่ะ นี่วันหลังมานะเธอ
เออวันหลังคุณต้องมานะเสร็จเช้าเนี่ยนะฮะ
โอเคค่ะ
นะครับ
แนะนำให้จ้า อะไรนะปาร์คประแทวอนมาด้วยนะ
อ๋อพี่ชายใช่ไหมคะ
เออพี่
จามาแทวอน
พาพี่ชายไปด้วย
ชายเออ
ปาร์คมาเทวีพี่ชายเออพี่ชายคนนี้คือใครอ่ะ
เออพี่ชายเขาคือใคร
ผู้ชายคนนั้นคือบอสกูโดเป็นแบบว่าเป็นคู่หูกัน คือจริงๆแล้วเป็นน้องรหัสแต่ว่ามันแบบเกินขั้นน้องรหัสไปแล้วแบบว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตลอดเวลา
อ๋อ
อ๋อ และที่ไปเทน้ำแดงกันนี่คือในห้องเธอเหรอ
ไม่ค่ะเป็นหอของเพื่อนแล้วน้ำแดงเข้าใต้ตู้มันหมดเลย
เฮ้ยเขาทำเสียงจันก็เหมือนนะ
จัน
จัน
อ๋อ
ตามฉันมา
กันตามฉันมาตรงไหน
อ่ะแล้วไหนคุณลอง
อีกที
ลองอีกดิ จัน วันที่2 กุมภาประตู18นะ ต้องตบด้วยหัวเราะได้แล้วคุณบุญเรื่อง
เออนะ สามารถทำเสียงได้นะคุณนะ
เออ happy นะ
วันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับ
อนาคตได้ อีกยาวไกลแน่นอนครับเบบี้ไมล์
ใช
ขอบคุณมากค่ะพี่นุ้ยพี่แตงโมค่ะ
่ ขอบคุณคร
เจอกันนะคร
ับสวัสัดีครับ
บสวัสดีครั บ น้องเบ